สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่าน วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ ดร.ณกร อินพยุง คณบดีคณะโลจิสติกส์ มหาวิทยาลัยบูรพา ที่จะมาพูดคุยให้ท่านผู้ฟังได้ทราบความหมายของคำว่าโลจิสติกส์ว่ามันคืออะไรกันนะคะ และก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์ ขอเรียนแนะนำประวัติท่านคณบดีแบบย่อๆนิดนึงนะคะ รางวัลประกาศเกียรติคุณที่ท่านได้รับในปี 2561 รางวัล Silver Award ระบบปฏิบัติการจำลองการค้าและการจัดการโซ่อุปทานในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ หรือที่เรียกย่อๆคือวช.นะคะ มีผลงานด้านการแต่งตำราในหัวข้อเรื่องของตำรานะคะ การแก้ปัญหาการตัดสินใจในอุตสาหกรรมการขนส่งและโลจิสติกส์ อันนี้สำนักพิมพ์ C1 นะคะ มีงานวิจัยและบริการวิชาการ ส่วนนี้เป็นงานที่มหาวิทยาลัยบูรพาเป็นคู่สัญญาค่ะปี 2563 โครงการศึกษาความเหมาะสมและความเป็นไปได้ในการก่อสร้างท่าเทียบเรือแห่งใหม่ หรือทำการปรับปรุงท่าเทียบเรือที่มีอยู่เดิม เพื่อรองรับการขนถ่ายขยะมูลฝอยบนเกาะเสม็ด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน และรองรับการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกจังหวัดระยอง ในตำแหน่งรองผู้จัดการโครงการ และยังมีผลงานอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลายผลงานนะคะ ช่วงนี้ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟังการสัมภาษณ์ท่านคณบดีคณะโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยบูรพากันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ได้มีโอกาสนะคะที่จะขอสัมภาษณ์ท่านคณบดีโดยตรงเลย เพราะว่าท่านดูแลที่คณะโลจิสติกส์ซึ่งจริงๆแล้วคณะโลจิสติกส์ของม.บูรพาเนี่ยเป็นคณะที่อื่นเนี่ยมหาลัยอื่นอาจจะยังเป็นสาขาอยู่ มีนิสิตจบออกไปเยอะแล้วนะคะ
ครับ ปีนี้ก็น่าจะปีที่20นะครับ
โอ้เป็นปีที่20ที่คณะเปิดมาใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผม
อ๋อค่ะนะคะนี่ขออนุญาตนิดนึงจากที่อาจารย์จินได้ศึกษาประวัติท่านคณบดีนะคะต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับผลงานและรางวัลต่างๆที่ท่านได้รับในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็วันนี้อยากให้ท่านคณบดีช่วยพูดให้ท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยหรือท่านที่สนใจรวมถึงผู้ที่กำลังศึกษากำลังค้นหาตัวเองว่าเราควรจะศึกษาด้านไหนกับคำว่าโลจิสติกความหมายของโลจิสติกคืออะไรขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับผม โลจิสติกคืออะไรเนี่ย ก็เมื่อย้อนกลับไป 20 ปีเนี่ย คุณแม่ผมก็ถามนะครับว่า
ค่ะ
แล้วคุณแม่ผมต้องไปอธิบายให้เพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับอายุ 80-90 เนี่ย
ค่ะ
นะครับว่าไอ้ตกลงว่าไอ้โลจิสติกมันคืออะไรกันแน่นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับสรุปเป็นแนวคิดสั้นๆนะครับจริงแล้วโลจิสติกมันก็คือมันเป็นแนวคิดนะครับมันเป็นหลักการในการจัดการแบบบูรณาการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยผมมีวงเล็บก็คือการบูรณาการร่วมกัน
ค่ะ
นะครับก็คือว่ามันก็โดยเน้นนะครับการบูรณาการที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของสินค้าหรืออาจจะเป็นข้อมูลนะครับการเงินนะครับต่างๆตอนนี้เราก็คือเราจะติดคำว่าโลจิสติกคือขนส่งคือจริงๆแล้วมันคือ
ค่ะ <chuckles> ใช่
การบูรณาการการเคลื่อนที่นะครับของสินค้านั่นเองนะครับก็คือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งนะครับการขนส่งเป็นส่วนหนึ่งของโลจิสติกนะครับผมยกตัวอย่างว่าการบูรณาการกันเนี่ยนะครับมันมีแนวคิดยังไงนะครับก็เพื่อให้อาจจะเหมาะกับกลุ่มผู้ฟังนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างสหกรณ์นะครับวิสาหกิจชุมชนนะครับมีการวางแผนการผลิตการเพาะปลูกสินค้านะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
สินค้าเกษตรมีการจัดเก็บร่วมกันนะครับตรงนี้ก็คือการนำแนวคิดโลจิสติกเนี่ยไปบริหารจัดการนะครับหรือผมยกตัวอย่างอีกสัก2ตัวอย่างนะครับเช่นบริษัทค้าปลีกนะครับเราเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
บริษัทค้าปลีกนะครับร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
มีการใช้คลังสินค้า
ค่ะ
ศูนย์กระจายสินค้านะครับซึ่งมันจะมาด้วยกันนะครับศูนย์กระจายสินค้าหรือการใช้รถขนส่งร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับการขนส่งร่วมกันขนส่งไปในคันเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นถ้าเกิดเราบอกว่ารถขนส่งดินลูกรังเนี่ยไปถมที่รถขนส่งดินไปถมที่เนี่ยมันเป็นการขนส่งเนี่ยก็คือไม่ใช่แนวคิดโลจิสติกนะครับก็คือเป็นแค่การขนส่งส่วนหนึ่งแค่นั้นเองเป็น
อืม ค่ะ
part
ค่ะ
หนึ่งของโลจิสติกหรือถ้าเกิดเรามองดูในระดับอุตสาหกรรมเช่น
อือฮึ
บริษัทสายการบินเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันเป็น พันธมิตรการบินนะครับ
ค่ะ
ก็คือใช้เครื่องบินร่วมกันเลยนะครับใช้ลูกเรือร่วมกันนะครับนี่ก็เป็นแนวคิดนะครับโลจิสติก
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้คือว่าจริงๆผมจะบอกว่าเพราะฉะนั้นโลจิสติกมันก็คล้ายๆกับการ จับแพะชนแกะนะครับเราพูดถึงมานานแล้วเนี่ยทำไมแนวคิดเนี้ยมันถึงได้รับความนิยมนะครับในช่วง
ค่ะ
10-20 ปีที่ผ่านมานะครับประเด็นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันคือว่าการบูรณาการหรือว่าการรวมกลุ่มกันเนี่ยมันจะต้องเกิดประสิทธิภาพ
ค่ะ อื
นะครับก็คือจุดที่สำคัญมันก็คือว่าการบูรณาการมันต้องเกิดประสิทธิภาพนะครับพูดถึงประสิทธิภาพคืออะไรครับก็คือ
มค่ะ ค่ะ <chuckles>
มันอาจจะลดต้นทุน
ค่ะ
นะครับลดต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายได้อย่างมากเลยนะครับเห็นไหมครับว่า
อืมค่ะ
เรามี ศูนย์กระจายสินค้าผมยกตัวอย่างไม่ได้โปรโมทว่าพวก Tesco Lotus Big C Modern Trade ต่างๆ
ค่ะ
Convenience Store เอ๊ะทำไมเขาบริหารต้นทุนได้ถูกเพราะว่าเขาใช้แนวคิดโลจิสติกในการ บริหารจัดการนะครับแล้วมันก็ลดต้นทุนในการดำเนินการลงได้อย่างมากนะครับ
อืม ค่ะ
คำว่าประสิทธิภาพเนี่ยนอกจากต้นทุนแล้วเนี่ยมันยังมีขาหนึ่งนะครับซึ่งเป็นนักโลจิสติกยุคใหม่ที่จะต้องพิจารณานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ value นะหรือว่าคุณค่าของกระบวนการผมก็ในรายการวิทยุเนี่ยผมก็อยากจะ
อืม
ยกตัวอย่างนะครับที่ผมชอบยกตัวอย่างให้นิสิตฟังนะครับว่าเอ๊ะเราจะสร้างคุณค่าหรือว่าเข้าใจคำว่าคุณค่าหรือมูลค่า
ค่ะ ค่ะ
ได้ยังไงจริงๆแล้วปัจจุบันที่ผมบอกว่านักโลจิสติกส์ก็เน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าบริการนะครับผมยกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นคล้ายๆเราเล่าเรื่องให้ฟังนะครับก็เป็นเกร็ดแนวคิดนะครับอาจจะจุดประกายหลายๆท่านนะครับว่าการสร้างมูลค่าการสร้างคุณค่าในกระบวนการโลจิสติกส์นะครับผมยกตัวอย่างมี1บริษัทมีเซลล์นะครับมีพนักงานขาย4ท่านมี 4คน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับบริษัทนี้ก็ขายสินค้าไปต่างๆนานาเลย
ค่ะ
แต่มีอยู่วันหนึ่งผู้จัดการก็เรียกพนักงานทั้ง4ท่านเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าวันนี้บริษัทจะต้องขายสินค้าอย่างหนึ่งสินค้าชิ้นนั้นก็คือหวี
อือฮึ
ผมนะครับ
ค่ะ
โดยกลุ่มเป้าหมายก็คือพระภิกษุที่อยู่ในวัดนะครับฟังดูเป็นเรื่องตลกนะครับ
ค่ะ
เซลล์คนที่1บอกว่าเจ้านายประสาทแล้วนะครับพระไม่มีผม
ค่ะ
นะครับจะเอาหวีไปขายให้พระได้ยังไงนะครับ
ไปหวีอะไรใช่ไหมคะ <chuckles> ค่ะ
พอผ่านมา2สัปดาห์ลาออกนะครับบอกว่าเจ้านายประสาทเสียแล้ว นะครับเซลล์คนที่2บอกว่า
<chuckles>
จะทำยังไงเนี่ยไม่งั้นโดนไล่ออกก็ไปออดอ้อนหลวงพี่หลวงพ่อนะครับในวัดบอกว่าช่วยอุดหนุนหวีให้หน่อยนะครับไม่งั้นโดนบริษัทไล่ออกวัดนี่ก็เหมือนกับเป็นจิตวิทยาก็รับซื้อหวีนะครับต้องการช่วยโยมต้องการช่วยสีกานะครับก็รับซื้อหวีไปเซลล์ที่ 2ก็ขายได้ไม่กี่สิบด้าม
ค่ะ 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 อือฮึค่ะ
นะครับเซลล์คนที่3เนี่ยก็ขายก็ไปที่วัดเหมือนกันนะครับก็บอกว่าเนี่ยวัดเนี่ยก็มีห้องน้ำนะครับวัดใหญ่โตก็มีญาติโยมมาทำบุญผมเผ้ากระเซาะกระเซิงก็ขายหวีเนี่ยก็จะญาติโยมจะได้ดูมีใบหน้าแจ่มใสมีความสะอาดสะอ้านนะครับเอาหวีไปผูกคล้ายๆขัดน้ำอยู่ในห้องน้ำในวัดก็ขายได้หลายสิบด้ามเป็นหลักร้อยด้าม
ค่ะ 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 ค่ะ
จุดสำคัญอยู่ที่เซลล์คนที่สี่ครับ
ค่ะอืม
เซลล์คนที่สี่ขายได้เป็นหมื่นด้าม
ค่ะ
เอ๊ะทำไมเซลล์คนที่สี่ขายได้เป็นหมื่นด้าม
อื
นะครับเซลล์คนที่สี่เข้าไปหาหลวงพ่อบอกว่าวัดเราก็เป็นวัดดังนะครับ
ม ค่ะ
หวีก็เป็นของสูงเป็นสิริมงคลถ้าเกิดญาติโยมมีพิธีการปลุกเสกหวี
ค่ะ ค่ะ ใช่
ในหวีผมก่อนออกจากบ้านจะเป็นสิริมงคลทำให้ทำบุญค้าขาย คล่อง
ค่ะ
นะครับก็ทำพิธีการคล้ายๆคล้ายๆเครื่อง เพื่อกลางเครื่องสิริมงคล
เป็นปลุกเสก อย่างงี้เหรอคะ?
นะครับ ปลุกเสกครับก็เลยทำให้สามารถขายหวีได้หลายหมื่นด้ามจุดที่ผมอยากจะให้คิดก็คือว่าเซลล์คนที่1ถึงคนที่3เนี่ย
<chuckles> ค่ะๆ ค่ะ
เขาขายหวี ที่ฟังก์ชันคือหน้าที่การใช้งานของมัน
ค่ะ
คือหวีเอาไว้หวีผม
อืม จบแค่นั้นค่ะ
แต่เซลล์คนที่ 4เนี่ย
ค่ะ
เขาขายหวีที่ value คือขายที่คุณค่าของมันนะครับสร้างมูลค่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาไม่ได้ขายหวีที่เอาไปไว้หวีผม
ค่ะ
นะครับแต่ขายหวีที่คุณค่าของมันนะครับหวีแล้วอยู่บน ศีรษะสูงเป็นสิริมงคลนะครับตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเกิด
ค่ะค่ะ
เรามองโลจิสติกว่าเรารับขนส่งสินค้าเฉยๆนี่ก็เหมือนกับเราก็ขายหวีที่ฟังก์ชันนะครับแต่ว่านักโลจิสติกสมัยใหม่เนี่ยเราก็จะมองถึงการสร้าง
ค่ะ ค่ะ
value นะครับสร้างคุณค่า
ค่ะ
ให้ ในกระบวนการในสินค้าและบริการต่างๆตรงนี้นะครับคิดว่าก็เป็นสิ่งสำคัญในการบริหารโลจิสติกยุคใหม่นะครับที่จะเน้นไม่ใช่ลดต้นทุนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็ลดต้นทุนกันมาในต่างประเทศแต่ลดกันมาสัก 40-50 ปีไม่สามารถจะลดได้แล้ว
ค่ะ
ในยุคต่อไปยุคใหม่ก็จะเน้นการสร้างคุณค่าหรือมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการเป็นหลักนะครับนี่นะครับผมก็ยกตัวอย่างสั้นๆก็คือแนวคิดโลจิสติกส์คือการบูรณาการร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เกิดประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนหรือว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มครับแต่ผมก็ขอสรุปนะครับแนวคิด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สั้นๆเพียงเท่านี้ครับ
พักสักครู่นะคะ
เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบายระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน มี 3 สูตรให้เลือก สูตรบำรุงกลิ่นลาเวนเดอร์ ที่ผสานคุณค่าจากทานาคา ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขน สูตร whitening กลิ่นซากุระ ผสานวิตามิน B3 และ AHA ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างเป็นธรรมชาติ สูตรดั้งเดิมกลิ่นเมนทอล ปกป้องยาวนานมากยิ่งขึ้นกว่าสูตรอื่น มาพร้อมสัมผัสความเย็นจากเมนทอล หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ Arty Professional Super Perfect Powder SPF 25 PA ++ แป้งขั้นเทพ แป้งผสมรองพื้น ควบคุมความมัน กันน้ำ กันเหงื่อ สีแป้งไม่เปลี่ยนระหว่างวัน ผิวหน้าเนียนสวยใส มั่นใจตลอดเช้าจรดเย็น พร้อมปกป้องผิวจากแสงแดด ด้วยค่า SPF 25 PA ++ มีทั้งหมด 2 โทนสีให้เลือก สี C1 สำหรับผิวขาว และสี C2 สำหรับผิว 2 สี หาซื้อได้ที่ 7-Eleven สาขาใกล้บ้าน ราคาพิเศษ 199 บาท จากราคา 690 บาท ใกล้ที่ไหนช็อปที่นั่นนะครับ
ป๊อปคอร์นเดลิเวอรี่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ป เรายังคงสร้างความอร่อยให้อย่างไม่หยุดยั้ง ตัวไกลไม่เป็นไร แต่ความอร่อยต้องอยู่ไม่ห่าง สามารถสั่งผ่านเดลิเวอรี่ 5 ช่องทาง ได้แก่ GrabFood ส่งฟรี 3 กิโลเมตรแรก ใส่โค้ดป๊อปคอร์น LINE MAN ส่งฟรี 3 กิโลเมตรแรก ไม่ต้องใส่โค้ด foodpanda ส่งฟรีในระยะทำการ Gojek หรือ majorcineplex.seek.store ส่งฟรี 6 กิโลเมตรแรก เมื่อซื้อสินค้าครบ 220 บาท ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท 5 ตะขาบซิมเทียนฮอจำกัดนะคะเขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบ 5 ตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง 99.9% ภายใน 5 นาทีนะคะ อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทช.นะคะ ก็ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ 20 มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ 145 บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ ก็สำหรับพกพาได้สะดวกนะคะ ก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ เรามาฟังกันต่อเลยนะคะ ขออนุญาตเป็นอีกคำถามหนึ่งนะคะท่าน อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเราสามารถนำความรู้นะคะ ที่ได้จากการศึกษาอย่างคณะโลจิสติกส์เนี่ยค่ะ ได้ความรู้อะไร แล้วก็สามารถไปใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างไรค่ะ เรียนเชิญท่านคณบดีค่ะ
จริงๆเราที่ผมบอกว่าเราประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเราได้เลย
ค่ะ
นะครับ ก็คือเป็นการดำเนินการให้เกิดประสิทธิภาพ
ค่ะ
ในทุกกระบวนการผมยกตัวอย่างเอาง่ายๆเลยอย่างมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ทำไมมหาวิทยาลัยจะต้องมีห้องคอมพิวเตอร์แต่ละคณะจะต้องมีทำไมไม่มีรวมไว้ศูนย์กลาง
ค่ะ
เห็นไหมครับเพราะทุกคนทุกคณะก็อาจจะมาใช้ทรัพยากรร่วมกัน
ค่ะ
นะห้องเรียนเนี่ยก็เอามาแต่ละคณะมีห้องเรียนโอ้โหมันก็เป็นต้นทุนในการดูแลรักษานะครับต่างๆมากมายทำไมไม่มีอาคารเรียนรวมที่ทุกคณะ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
นะครับที่ทุกคณะถ้าเกิดเราไปมองดูอย่างต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดเรา เคยไปเรียนหรือว่าเคยไปดูงานต่างประเทศ จะสังเกตเห็นว่าคณะหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแค่ประมาณแค่ห้องหนึ่งหรือชั้นหนึ่งแค่นั้นเองเป็นสำนักงาน
ค่ะ
นอกนั้นทุกคณะทุกหน่วยงานก็จะมีอาคารเรียนรวม ทุกคนใช้ของส่วนรวม
อา ค่ะ
ร่วมกันนะครับ
ค่ะ
บ้านเราถ้าเกิดมองถึงระดับประเทศเราจะเห็นว่าต่างคนต่างทำแต่ละกระทรวง แต่ละกรม แต่ละกองเนี่ยครับก็เกิดค่าใช้จ่ายที่มันฟุ่มเฟือยที่ไม่เกิดจากการบูรณาการนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเราสามารถบูรณาการหรือการบริหารประเทศในยุคสภาวะวิกฤตเห็นไหมครับว่าเราก็มีหน่วยงานที่มันมากเกินไปนะครับ การบริหารแบบบูรณาการจริงๆนะผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นแนวคิดที่ทำได้นะ แต่ว่าพอปฏิบัติเนี่ยคือนักโลจิสติกส์เนี่ยนอกจากเรียนแนวคิดเนี่ยเรายังต้องมีหลักจิตวิทยาในการที่จะบริหารคน
<chuckles>
นะครับซึ่งคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับซึ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับแนวคิดมีนะครับในหลักทักษะในการบริหารคนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
สำคัญนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆนะอันนี้เป็น key point ของนักโลจิสติกส์ซึ่งต้องบริหารองค์กรต้องบริหารภาพรวม
ค่ะ
แบบบูรณาการให้ได้นะครับนั่นคือการนำโลจิสติกส์ไปประยุกต์ใช้นะครับในชีวิตประจำวันครับ
ค่ะ ให้เกิดประโยชน์ได้เลยนะคะโอ้โฮเยี่ยมเลยค่ะค่ะนะคะก็คำถามสุดท้ายแล้วค่ะทางรายการขอเรียนเชิญนะคะท่านคณบดีฝากคำแนะนำให้กับท่านที่สนใจหรือท่านผู้ฟังนะคะที่อยากจะส่งบุตรหลานนะคะมาเรียนหรือว่าท่านที่คิดจะเรียนเรามองว่าควรจะมีการปรับตัวหรือวางแผนในการปฏิบัติตนอย่างไรในสภาวะวิกฤตเนี่ยค่ะโควิด-19
ครับครับผม
เนี่ยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับก็จริงๆเราก็ตระหนักนะครับก็คือในสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเมื่อทุกท่านเนี่ยต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยก็หยุดชะงักนะครับ
ค่ะ
สินค้าเนี่ยไม่มีขาเดิน นะครับขาเดินไปไม่ได้
ค่ะถูกถูกค่ะ
นะครับขา
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ธุรกิจโลจิสติกส์ด้านอาหารนะครับจะเห็นว่ายาและเวชภัณฑ์รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอุปโภคบริโภคในบ้านเนี่ยก็มีความจำเป็น
ค่ะ ค่ะ
แต่ตรงนี้ผมให้เป็น keyword ไว้นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในยุคปัจจุบันนะครับหรือว่าในยุคที่ New Normal ที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าเนี่ยเราก็คงจะต้องพึงตระหนักถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น
อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วการบริหารความเสี่ยงตรงนี้ผมคิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ศาสตร์ด้านโลจิสติกส์เนี่ยครับก็เป็นกุญแจที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะครับตรงนี้ก็พอจะมองเห็นภาพนะครับว่าธุรกิจด้านโลจิสติกส์ด้านอาหารยาเวชภัณฑ์อื่นๆนี่ก็เติบโตอย่างมหาศาลเพราะสินค้าไม่มีขาเดินไปไม่ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นการบริหารจัดการในสภาวะวิกฤตนะครับก็สามารถที่จะสร้างโอกาสตรงนั้นได้ครับ
ค่ะ ใช่ใช่ นะคะ
ครับเครื่องบินเนี่ยนอกจากเครื่องบินเราเห็นว่าเครื่องบินหยุดบินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ผมจะเรียนว่าเครื่องบินขนส่งสินค้าเนี่ยยังบินกันอยู่แบบ เนืองแน่นนะครับ
ทางรายการนะคะสีสรรค์โลกสวยก็ขอเรียนขอบคุณนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.ณกรณ์ อินพยุงนะคะคณบดีคณะโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยบูรพาที่ให้เกียรติรายการได้สัมภาษณ์ในวันนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สำหรับวันนี้นะคะก่อนที่จะจบรายการสีสรรโลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการบริษัท ICC International จำกัดมหาชนกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง BSC บริษัท Major Cineplex Group จำกัดมหาชนโรงภาพยนตร์เมเจอร์บริษัท5ตะขาบซิมเทียนฮอจำกัดผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตาตะขาบ5ตัวบริษัทไทยเฮิร์บเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด ผลิตภัณฑ์แป้งระงับกลิ่นกายเต่าเหยียบโลก
ใหม่ เซรั่ม BSC วิตามิน Brightening Serum วิตามินซีสูง 32 เท่า ผิวใสนุ่มเด้งเปล่งประกาย ดูมีออร่า ด้วยคุณค่าสุดเข้มข้นที่คัดสรรอย่างดีเพื่อสาวๆ โดยเฉพาะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย ส่วนผสมจากวิตามินซีและวิตามิน B3 ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ไวโรสเซล่าช่วยให้ผิวชุ่มชื้นยาวนาน ผิวแลดูกระชับเปล่งปลั่ง สกินการ์ด สารสกัดธรรมชาติปกป้องผิวจากมลภาวะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาใกล้บ้านคุณ ปริมาณ 50 กรัม ในราคา 49 บาท
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
เอ็มคาร์ด บัตรสมาชิกดูหนังสุดคุ้มความบันเทิงไร้ขีดจำกัด ดูหนังเหมาจ่ายแบบรายเดือน จ่ายเดือนละครั้ง ดูได้ทุกเรื่อง ดูได้ทุกรอบ ดูได้ทุกสาขา เริ่มต้นเดือนละ 200 บาท สมัครได้แล้วทุกเจนวันนี้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ใกล้บ้านคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม www.majorcineplex.com เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบาย ระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298